ไม่ได้มีแค่ดวง ฟริมปองชี้ชัยชนะท้ายเกมคือคุณภาพ และลั่น เวียร์ตซ์เพิ่งเริ่มต้น พร้อมประกาศเป้าหมายกับลิเวอร์พูล เชเรมี่ ฟริมปอง แบ็คขวาคนสำคัญของลิเวอร์พูลได้ให้สัมภาษณ์กับ liverpool f c dot com หลังจากเกมที่ทีมเฉือนชนะแอตเลติโกมาดริด สามต่อ สอง ซึ่งเป็นเกมที่ ห้า ติดต่อกัน ที่พวกเขาคว้าชัยชนะด้วยประตูในช่วงท้ายเกม โดยเขาได้พูดถึงสภาพจิตใจของทีม ฟอร์มของเพื่อนซี้ฟลอเรียนเวียร์ตซ์และเหตุผลที่เขาย้ายมาสู่แอนฟิลด์ ผู้สื่อข่าวหลังเกม ผู้สื่อข่าว เชเรมี่ ยอดเยี่ยมมาก คุณจะอธิบายชัยชนะในช่วงท้ายเกมเป็นเกมที่ ห้า ติดต่อกันนี้ได้อย่างไร เชเรมี่ มันเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลครับ บางครั้งคุณก็ทำประตูได้ในนาทีสุดท้าย ผมมีประตูช่วงท้ายเกมมากมายในอาชีพของผมจนถึงตอนนี้ แน่นอนว่าตั้งแต่อยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราชนะ ผมคิดว่าเราสมควรชนะ พวกเราเป็นทีมที่ดีกว่าและเล่นได้ดีจริง ๆ ผู้สื่อข่าว เมื่อประตูท้ายเกมเกิดขึ้นบ่อยครั้งขนาดนี้ มันคงไม่ใช่แค่เรื่องของโชคใช่ไหม มันเกี่ยวกับคุณภาพ ความมานะพยายาม และคาแรคเตอร์ของทีมด้วย เชเรมี่ ถูกต้องเลยครับ ในเกมคุณไม่มีทางรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะทำประตูได้ แน่นอนว่าในฟุตบอลคุณย่อมอยากจะทำประตูให้ได้เร็วกว่านี้ แต่บางครั้งมันก็ไม่เป็นอย่างนั้น อย่างที่ผมบอก มันเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอล บางครั้งคุณก็ทำประตูได้ช้า บางครั้งคุณก็ทำได้เร็ว มันก็เป็นแบบนั้นแหละครับ ผู้สื่อข่าว ทีมออกสตาร์ทได้ยอดเยี่ยมมาก พวกคุณผิดหวังกับการที่ปล่อยให้เกมหลุดมือไปจากที่นำสองต่อศูนย์บ้างไหม เชเรมี่ แน่นอนครับ ผมรู้สึกว่าเมื่อคุณนำสองต่อศูนย์เราย่อมต้องการรักษาความได้เปรียบไว้ หรือทำประตูเพิ่ม แต่นี่คือแชมเปี้ยนส์ลีกเรากำลังเล่นกับแอตเลติโกมาดริดแน่นอนว่าเราทำได้ดีกว่านี้ เพื่อหยุดไม่ให้พวกเขาตามมาได้ แต่นี่คือฟุตบอล ผู้สื่อข่าว ดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆ เริ่มเข้ารูปเข้ารางอย่างช้าๆ การเล่นประสานงานเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ และส่วนใหญ่ก็มีเพื่อนรักของคุณอย่างฟลอเรียนเวียร์ตซ์เป็นหัวใจสำคัญ คุณคิดว่าเราจะได้เห็นอะไรจากเขาอีกมากแค่ไหน เชเรมี่ เขาเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองครับ แน่นอนว่าผมอยู่กับเขามา สี่ ปีที่เลเวอร์คูเซน ดังนั้นผมรู้ว่าเขาทำอะไรได้บ้าง ผมกำลังเห็นสิ่งนั้น มันกำลังจะมา มีอะไรให้เห็นจากเขาอีกมากเลย ผู้สื่อข่าว ในแง่ของส่วนตัวแล้ว คุณคิดว่าเราจะได้เห็นอะไรจากคุณและกลุ่มนี้โดยรวมอีกมากแค่ไหน เชเรมี่ ผมรู้สึกว่าตอนนี้เรากำลังทำได้ดี เราชนะทุกเกม ฟุตบอลคือการชนะ แน่นอนว่าเราสามารถเล่นได้ดีกว่านี้ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ถ้าคุณเล่นดีขึ้นแต่คุณแพ้ ไม่มีใครสนใจเรื่องนั้นหรอกครับ ดังนั้น ฟุตบอลคือการชนะ แน่นอนว่าเราสามารถเล่นได้ดีกว่านี้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการชนะ เพื่อที่จะคว้าถ้วยรางวัล คุณต้องชนะ แน่นอนว่าต้องเล่นดีด้วย แต่คุณจำเป็นต้องชนะและทำประตูให้ได้ ผู้สื่อข่าวคำสุดท้าย ในแง่ของสถานะที่คุณอยู่ คุณพอใจกับการเริ่มต้นที่ทีมทำได้มากแค่ไหนเป็นการส่วนตัว เชอเรมี่ นี่คือเหตุผลที่ผมย้ายมาที่ลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลคือทีมแห่งชัยชนะ พวกเขารู้วิธีการคว้าถ้วยรางวัล และนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการทำ
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ